สวัสดีครับมาเจอกับพวกเราอีกแล้ววันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะ Reaction นะคะ เรื่อง Jack and Joker ค่ะ ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีเลยวะ เย้ เป็นแฟนคลับพี่วอนะ
ซื้อไปครับพี่วอมา
เออ
pilot ทั้งหมด10 นาที
pilot ยาวเหมือนกันเออ
ยาวนะ มืออาชีพเลย
หรือว่า
อุ้ย นักต้มตุ๋นตัวเทพ
ไม่ได้หลอกแค่ตรงนี้นะ แฟนคลับก็หลอกเหมือนกัน ขับมาหาเลย
จะทุกชนิดเลยนะ
มาหาเลย
ผมว่า เราควรระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนโจรพันหน้าเนี่ยกำลังออกปล้นคนรวยแบบพวกเราอยู่
เป็นไหม
คือต้องแบบค่อนข้างมีอายุเลยนะจนพันหน้า
ผมก็พอได้ยินมาอยู่บ้าง
เด็กซื้อเนี่ยขี้
น้องอะไร
แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะชื่อ แจ๊ส จอช หรือว่า
โจ๊กเกอร์
โอ้ยพี่วอร์โคตรเท่อะ
หรือเปล่าครับ
ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ จากที่ผมดูพวกคุณทั้งสองคนแล้วเนี่ย ดูเหมือนยังไม่รวยพอที่จะให้โจ๊กเกอร์มาสนใจหรอก <laughs> ผมแค่ล้อเล่นนะครับ บ่อนของผมเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีมีกล้องวงจรปิดทั้งหมด48ตัวทั้งทางเข้าและทางออก
48 ตัว
ผมว่าถ้ายุงตัวเล็กเข้ามายังเข้ามายากนะ
คนหยามอ่ะ
เลือดเป่ง แจกได้ยังอ่ะ
แล้วมัน
สับละเอียดหมดแล้ว
ต้องเป็น อะไรวะ ต้องเป็นบอน
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อว่ามันคือโจ๊กเกอร์เหรอวะ
ไม่เป็นโจ๊กเกอร์
ไง
รอยสักไว้ที่มือเป็นรูปโจ๊กเกอร์ตัวตลกยิ้ม
ไง เอาเหรอ
นี่ไงเห็นไหม
ก็คิดว่าหยินไม่ออกก็คือหยินเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ย แล้วคุณพี่เขาเป็นอะไรอ่ะเป็นตำรวจ
แจ็คแจ็ค
เห็นไฟเทนต้องเข้าแล้วปะ โอ้ยเต้า
นักทวงหนี้
มึงจะแหกปากทำไมวะ
แขก VIP ของเราถูกจับมัดอยู่หน้าร้านครับ
ก็คือไอ้นั่นไอ้คนนั้นเหรอ
ใครอ่ะ
คุณอรัน
อ๋อคนที่เป็นเจ้าของผับเขาแค่ของไอ้บ่อนเมื่อกี้
อ๋อ บ่อน อืม
คุณอรันครับ สร้อย
คือพี่หยินเป็นลูกน้องของคุณอารันนี่เหรอ
คือทำไม ไม่รู้
แบบ feel แบบต้องตามล่าปะต้องตามล่าหาโจ๊กเกอร์ปะ
รหัสแดง
ปุ๊บแล้วรหัสแดงปุ๊บขึ้นเลย เลิศเกิน
เอา อ๋อคืออยากจะเข้ามาในนี้ก่อนก็เลยมาปล่อยอย่างงี้ป่ะ
อ๋อคือแกล้งเหมือนตัวเองโดนจับตัวอยู่
เออคิดว่างั้นป่ะ
เจอใครไหม
เออ
ฮัลโหลครับ ผมค้นดูทั่วร้านแล้วยังไม่เจอใครเลยครับ
ยังไงพวกมันก็ยังอยู่ในนี้ ไปหาให้เจอ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบแบ่งกันไป
เดี๋ยวพวกมึงไปรอกูที่ทางออกเลย เดี๋ยวกูรอพวกแม่งไปทางเข้า มึงแน่ใจเหรอ
อ่ะคือมันมาปล้นเงินเหรอ
ได้เลยไปวันนี้คุณไม่เห็นได้เลย
เออยังไม่เห็นมีถุงเงินถุงอะไรเลย
สองคนไปดูหน้าร้าน อีกสองคนไปดูหลังร้าน
หรือแบบปล้นเอาสะใจ
ไปหาให้เจอ
ถ้าเป็นพี่วอกอาจจะทำได้ อ่ะ อาบูริจี้เมมนะ
ต้องฉันแล้วแบบเดินไปชนพี่หยินแล้วปะ <laughs> ใครเอาไปวาง
โห
มึงอยู่นี่ได้ไงวะ
ให้ปล่อยคิวน้องไก่ค่ะ
เฮ้ยนั่นมึงนะ ตามไป
รีบมาคุยค่ะลูกเลยจะถูกจับแล้วค่ะต้องวิ่งแล้วค่ะ อะไรอ่ะ
พี่หยินปะพี่หยินปะ
แล้วเขาจะตกไปอย่างนั้นทำไมอ่ะ ฮารือฮารือมาก เอ้า
ฮะ คือล่วงมาปล้นเหรอ
มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยไม่รีบหนีอะ
งง
มึงเป็นห่วงกูเหรอ
อุ๊ย
อุ้ย
มึงแน่ มันใจดีไม่เปลี่ยนเลยนะ
คือเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กเหรอ
ผมกู้ผ่านไหมครับพี่
ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อแจ็คครับ
อืม
พี่หมายถึงโปรเจกต์น้องอะไอศูนย์พัฒนาเยาวชนให้เก่งรอบด้านเนี่ย
เป็นโปรเจกต์ยอดมนุษย์นะครับ ผมไม่อยากให้
<laughs> ไม่หยิบ
เด็กโชคร้ายเหมือนผมอะครับ ก็เลยอยากจะมอบโอกาสให้เด็กทุกคนครับ
น้องเนี่ยจิตใจดีมากเลยนะ
พี่บอกมันแก๊งคอลเซ็นเตอร์
คิดว่าปลอมตัวเป็นเจ้าที่ปะ
ยินดีด้วยนะ
ไม่รู้
แล้วก็เซ็นอนุมัติอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะแบบที่มืออ่ะเขียนไอ้โจ๊กเกอร์ไปแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะพี่
อาจจะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
สักมาตั้งนานแล้วเปล่า
คือปล้นธนาคารอยู่ปะ
ฮะ
ปล้นธนาคาร
ขอบคุณนะพี่
เขาไปปล้นธนาคาร
ผมจะไม่มีวันลืมวันนี้เลย
ใจเย็นน้องใจเย็นไม่เป็นไร
ฮะ
ไปก่อนนะ
เขามาปล้นธนาคาร
โจ๊กเกอร์เลยวะ
ฮะ
ร่วมมือปล้น
อหย่างวะ เอ้า
ชิบหาย
เล่นให้มันเนียนแล้วกัน
เนี่ยแหละมึงวะ
เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเว้ย ไม่งั้นไอ้แจ็คดอสัน
เดี๋ยวสั้น
ตาย
เย็น
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นหมูโจ๊กกูไม่สั้นนะเว้ย
เชี่ยจะตายอยู่แล้ว มึงยังสนใจเรื่องนี้เหรอเฮ้ยออกไป
เรื่องนี้มันยอมไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมึงเคยดูไททานิกโอ้ยเวน
โหเตรียมมาก1 2 3 4 5 6 7 8เอา
มึงพอกับกูอยู่
เอ้า
เก่งเกิน
เกมก็เท่เกินอ่ะ ดีพี่วอไม่ใส่อุลตร้าแมนออกมา เอ้าใครอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
ทำยังไง
บอกว่า จับได้แล้ว
เฮ้ยเหี้ย
มันมีตัวละครลับ
ตัวอะไรมาวะ
คือใครอ่ะ
ที่ขายของจริงวะ
โอ้ยรักไซจะบ้าฮัลโหล
ไอ้เมื่อกี้
ไอ้เจ้าของบ่อนอ่ะเหรอ
อืม ไอ้คือใครอ่ะ
เป็นน้องใหม่
พวกมึงคิดว่าจะหลอกกูได้เหรอ
โอ้ยโคตรเท่จ้า โอ้ยกูเขินความสูงสองคนมากโอ้ my god จบ
เร็วๆนี้
เร็วนี้คือเมื่อไหร่อยากดูแล้ว ไอ้ย ดี
มันเป็นมูดที่แบบตื่นเต้นอ่ะ เหมือนออกตอนสั้นๆมาเลย
เออ
ไม่ได้ตัดไปแบบยาวอะไรแบบนั้นแบบเหมือนให้ดูหนึ่ง EP
อืม
<laughs> ไม่ได้แบบคือแบบไม่ได้ตัดสลับ EP นั่น EP นี่มาแบบรวมเป็นเรื่องเดียวเงี้ยเหมือนให้เราดูเลยหนึ่ง EP เงี้ย แล้วให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
เออแต่แบบว่า อันนี้พูดถึงแบบองค์ประกอบรวมๆอะไรอย่างเงี้ยคือดีนะ
ดีมันแบบมันตื่นเต้นมันดูแบบน่าสนใจมันดูแบบ
ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ระทึก
อาจจะเป็นเพราะหยิ่นวอร์ก็เลยไม่ค่อยได้ดูอย่างอื่นโฟกัสแค่สองคนนี้ออกมาก็คือไม่ได้ดูแล้วว่าข้างนอกข้างๆมีอะไรบ้าง
อาจจะเป็น จะเป็นยังไง
ใช่แต่คือแบบว่าเขินเคมีของคู่นี้ที่เอาคู่จริงมาเล่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
บ้าแกไปพูดแกพูดบ้า แก
ว่าแบบเป็นซีรีส์ที่ดีนะทุกคน
บ้า
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย งงอ่ะ
เขินอ่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะออกทางช่องทางไหนนะจะออกวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะออกในวอลคราฟหรือเปล่า
<laughs> อาจจะช่องรัวครับ อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
แหม
มันต้องโผล่มาสักที่หนึ่งเมื่อไหร่ไม่รู้
ตาม step ของบอสใหญ่ แล้วแต่ว่าคุณมันดาราเขาจะสั่งว่ายังไง
อาจจะรอแบบ คอนเสิร์ตเสร็จ คอนเสิร์ต30 ปีพี่วอจบ
นานปะ
ไม่นาน
คอนเสิร์ตเมื่อไหร่เนาะ
ก็รอติดตามกันดู
เป็นซีรีส์ที่น่าติดตามอีกหนึ่งซีรีส์เลยนะคะทุกคน เป็นน่าจะเป็น feel good แบบบู๊บู๊หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหยิ่นวอร์ได้แบบ action เยอะๆแบบเป็นแนวใหม่ฉีกๆแบบว่าอาจจะแบบตลก
ใช่เอาแนวสายลมสายลับแบบลึกลับลึกลับ
comedy ด้วยเล็กน้อย เรื่องนี้ก็มีพร้อมกับบอลเข้ามาแทรกด้วยเป็นสี่แสบนะคะ
สี่แสบแก๊งเดียว
ถือ แบบเป็น mood ที่เราหลายๆคนอยากจะดูแหละว่าถ้าเขามาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงใช่ปะแต่เนี้ยก็คือแบบเขาสร้างมาแล้วทำมาให้ดูเลย แล้วก็ได้ยินว่าบทมันไม่ได้มาจากนิยายด้วยคือแบบเขาน่าจะเขียนกันขึ้นเองถูกปะ
อาจจะเป็นพี่วอเป็นคนคิดบท
อย่างนั้นเลย
<laughs> อย่างนั้นเลย
ปั้นหม้อได้ด้วยคิดบทเองได้ด้วย
ก็ ติดตามชมกันนะครับ
คลิปนี้ก็ไปแค่นี้เลยนะคะรักกันค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย
ใจฟูแล้วคราวนี้ก็คือใจฟูแล้วบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย